มาแม่
สวัสดีครับขอสวัสดีครับ
สวัสดี
ขอสวัสดีครับ
ถูก ถูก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  ข้าวเผาไปทางไหนเลย วันที่สองสี่
อืมอ๋อ
อืมตอนที่ฉันได้โฉนดมาท่านก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่มีอะไรให้เว้ย งั้นกูแจกคนซะ
เออ
ครับ ครับวันนี้อายุวัฒนมงคลของ
อ่ะ
นายสมศักดิ์ปรวัฒน์นะพวกลูกศิษย์ลูกหาลูกน้อง
ฮะ อ้าวกุญแจ
จะได้ทำถวายสังฆทานนะอาวานโมสามจบ
ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปล่อยปล่อยเด็กให้นอนไปเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ผู้หญิงผู้ชาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต พุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมยังภันเต
สังฆทานิ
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 ติจีวรานิ
ติจิวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวารานิ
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 ภิกขุสังฆัสสะ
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 โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
ยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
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 สังฆทานิ
สังฆทานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระ
พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับของบริวาร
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 ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดกาลนาน
ตลอด
ตลอด
เทอญ
กาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ หนึ่งเมษาจะบวชเยอะเลย
ที่ไม่อยากมาเนี่ยเพราะอย่างเงี้ย
<laughs> พระครูจะให้บวชอย่างเดียวเลย
เออ เอาหน้าเดี๋ยวบวชแล้ว
อ๋อ อ่าบวชแล้วมานี่มา
บวชแล้วไปอยู่ป่ากับหลวงพี่เลย
ดีแล้วปัจจัยเดี๋ยวขอไปซื้อน้ำมันเลย เผา อ่ะเดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำก่อนนะ ปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวมังครังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต เนี่ยเอาไปเทที่ต้นขนุนก่อนไปปอกให้ต้นขนุนยกไปทั้งพาน ไปไปขันที่ได้เลย แก้วแล้ว
ครับผม
พรุ่งนี้ต้องมาไอ้ยไอ้ยอดกับไอ้เอมาเนี่ยมาพรมน้ำมนต์เยอะๆใช่แล้วมันมีอยู่พระครูก็ระวังอยู่
นี่แน่ <laughs> นี่แน่ <laughs> บอก
น้ำยางออกมาสุดยอด
โชคดีมีชัยนะ
พระด้วยพระ
รักและสามัคคีกัน อ่ะโชคดีมีชัย
ทุกคนต้องได้ทุกคนต้องได้
รักและสามัคคีกัน
ใช่ ช่วยเหลือประชาชนมาดีแล้ว
ดูแลประชาชน
เพราะพระครูก็ทำตัวอย่างทำแบบมูลนิธิ
เอ้ยไอ้นี่เมื่อคืนมันเต้น
เต้นกับหางเครื่องครับ
อ๋อ
<laughs>
โชคดีมีชัย
ระวังนะพวกนี้เยอะแล้วไงพวกเราเป็นติดกันเยอะ
อ่ะโชคดีมีชัย
ของผมลอตเตอรี่ไม่เอา
เฮ้ยได้แล้วนี่เอง
โอ้ย
โอ้โหนี่ซื่อสัตย์ดี
อื
ไม่ได้เลขตรงเลยครับ
ม
หัวหน้าดึงให้
เหรอ
ให้ตัวเล็กมารับด้วย
มาตัวเล็ก
เดี๋ยวรอตัวเล็กเอาเดี๋ยวก็เดิน
เอ้ยอันน่ารักมาก
ใครรู้ตัวเล็ก
อืมไป อืมโชคดีมีชัย
ต้องมีหนึ่ง ต้องมีหนึ่งในเนี้ยแหละครับที่เป็น
ครับเอาสองคนต้องให้สองใบต้องสองใบ
เศรษฐี
ต้องสองใบ
ไอ้โมจิเหรอ
อ่าต้องสองใบต้องสองใบต้องสองใบอ่า
เออโชคดีมีชัยเอา
เอาไปเก็บไว้ก่อนอีกใบหนึ่งหัวหน้า
เออเอาไม่เอาพระเหรอ
เอาหัวหน้าต้องอีกใบหนึ่งเดี๋ยวหนูหนู
เอาเอาอีกใบเลยโมจิ
โมจิอีกใบหนึ่งลูก
เอา
ไป
ไปแบ่งกันสองคนเออ
แม่มันใบแล้วดีกว่าพ่อมันเอาอีก เออ
มาทั้งครอบครัวครับนะ
เอออ่าโชคดีมีชัย
โอ้ดีเลยตรงแล้ว
อ้าวเออไอ้ทิพย์ไอ้นี่ช่วยเก็บขยะ สองคนกับไอ้โมจิ โชคดีมีชัย อ่าไอ้นัท
หลวงพ่อโตนะของเก่าแก่
ไป นะ
อยู่นอกศาลานะเนี่ย
เออ
ไม่มีใครวาง
เหรอ
แต่ ครับ ศาลาตะแปกเขาเรียกศาลาตะแปกก่อนเข้า
แล้วอิสลามไม่ต้อง
ครับรุ่นวังวัดบางพีกลาง
อ๋อ
สาธุ
โอ้ท้าวเวสรู้ด้วยว่า
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าครูทำอะไรจะบอกใคร
เอาเก็บไว้อย่างเก่า
พ่อวิริยังครับ
อืมสมเด็จพระวิยังนะ
สมเด็จวิริยัง จะเป็นคนดูแลเลยครับ
แล้วเราดูเอง
แล้วก็เป็นพิธีกร ของที่งานสวดพระศพตลอดเลยพ่อวิริยัง
เขารู้นั่นเป็นยังไปยังไงยังไงอย่างเนี้ยเขามองดูปื๊ดพวกแกเนี่ยประสบการณ์มาปื๊ดปื๊ดมองดูแล้วเป็นยังไง นะครับก็ว่ากันไปอย่างรู้
อย่าง
ไปครับสาธุแล้วก็เดี๋ยวไปไปเปิดประตูไว้ให้แล้วเอกพาไป
สาธุ สาธุ
ไปไหน
แล้วก็ไปดูต้นผ้าของฉันก็วานยังชี้ให้เด็กๆดูเลยเก้าเก้าเก้า
ผมจะทำน้ำให้ เอาน้ำ เอาน้ำเปิดเปิดน้ำใหม่ให้เขาครับแล้วเหลือก้นขวดหน่อยก็ ราด
หน่อย
มาข้างนี้ได้ป่ะรอแล้ว
ได้ครับหัวหน้าได้ตรงนั้นได้เลยครับร่มๆได้เลยครับ
ไม่โกะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะนะมา นะรูโปมะสังมะมิตา ปุนะพัทธะ อัต ระเส โส นะโต ปุนาจนา ไม่ต่อเลย หมดแล้ว
ขวดน้ำให้กับเขาครับผมสั่งให้สามพันแล้วเหลือ
หัว
ก้นขวดก็เดี๋ยวเทไว้ที่ร้าน
พุทธังนะ
ให้เขาเป็นสมบูรณ์ตรงนี้
อืม
ครับน้ำใหม่เบิกน้ำใหม่ให้กับเขาครับ
อืม
ที่เหลือลาดลาดลงน้ำเลยครับเปิดทางให้
อ่ะ ไปนะ ไปนะไปโชคดีมีชัย
หัวหน้าเปิดน้ำใหม่ให้แล้วนะครับไปสัตว์ทั้งหลายนะครับ
อืมโชคดีมีชัยโอเค
เซฟหัวหน้าด้วย โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยปลาดุก หกสิบเก้ากิโล โอ้โห ปลาดุกตัวใหญ่เมื่อวานอีกมียังมีอีก ยังมี ไปลูกยังอีกตัวนึง ไป
ปล่อยยอด
เอ
ปล่อยหัวหน้าด้วยครับ
ย ปลาหมอปลาหมอ หอยขมกี่กิโลได้เอก
เก้ากิโล
หอยขมเก้ากิโล ไป
ไปโชคดีมีชัยทุกคน
ไป ไป อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะจากนี้เขาจะขึ้นมาเองอีก เดี๋ยวทีนี้เขาจะ เขตอภัยทาน
เออ เออมาหายอดจริงๆเฮ้ยจริงๆได้ยอดไม่ห่างเองเลย
แป๊บเดียว ไปแล้วมีความสุข
ได้ครับท่านรองสวัสดีครับสวัสดี
เออนี่ท่านเรามีของขวัญวันเกิดมาให้นะครับ
โอ้ยรบกวนท่านรอง โอ้ยกราบขอบพระคุณท่านรองอย่างสูงครับ และนายก ท่านรองครับครับเหมือนกันครับท่านรองมีอะไรยินดีนะฮะ ครับผมครับครับขึ้นขึ้นผู้การทีนี้
โอ้ ทำทำโทษทำไมอ่ะ นิสัยไม่ดีนะ